ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผิดอัน สวัสดีครับ ไม่ใช่ สวัสดีครับเฮ้ยผิดด้าน สวัสดีครับเฮ้ยถูกแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกล้วยขนองนะครับมารับใช้นะครับแหมวันนี้เรียกเสนากันเต็มพิกัด วันนี้นะครับกล้วยขนองไม่ได้มาคนเดียวครับผมแต่ว่าผมเนี่ยมีเพื่อนมาด้วย แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่โผล่มาเลยครับไม่รู้มันไปไหน <laughs> มาแล้วครับคุณผู้ชมครับแหมกล้วยหน้าตายนะครับคนในคณะผมเองครับอ่ะกล้วยหน้าตายทักทายหน่อยครับ นี่ คุณกล้วยครับคุณทักทายคุณผู้ชมสักนิดนึงครับนะนิดนึงครับ Hi โอ้โหคุณครับคุณพูดอะไรให้มันยาวนิดนึงได้ไหมฮะยาวกว่านี้ครับ Hi Hi ขอบคุณมากครับทุยมันยาวขนาดนั้นนี่ถ้าเกิดว่าผมให้คุณพูดยาวกว่านี้คุณจะพูดคำว่า Hi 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 ใช่ไหมครับ โอ้โหนี่คุณช่วยผมทำมาหากินหน่อยสิครับ พูดเรื่องทำมาหากินเนี่ย ที่ยืมไป 2,000 เนี่ยเมื่อไหร่ใช้ นี่มาพูดอะไรตรงนี้คุณกล้วยหน้าตายผมอายเขาเนี่ยเรื่องเดิมอีกแล้วเนี่ยอ้าว คุณจะพูดเรื่องเดิมทำไมก็ถ้าเกิดว่าคุณใช้มาผมไม่ทวงไงคุณก็ใช้มาสินี่คุณกล้วยครับผมถามจริงฮะทวงผมกี่ทีเนี่ยผมเคยให้คุณไหมไม่เคยแล้วคุณจะทวงผมทำไม อ้าว อะไรวะทวงกี่ทีกี่ทีเนี่ยผมก็ไม่เคยให้แล้วคุณจะทวงทำไม ไงครับนี่คุณสองคนมาทะเลาะอะไรครับเนี่ยฮะคณะเดียวกันเนี่ยมันทะเลาะเรื่องเงินมันอายเขาไหมเนี่ยฮะ นี่คุณ ละกรรมคุณมาก็ดีนะเนี่ยมันมีปัญหากันในวงเหลือเกินเนี่ยแค่เรื่องยืมเงินเนี่ยเอางี้ผมนี่นะยืมคุณหน้าตายไป 2,000 แล้วเนี่ยผมนี่นะเจอหน้าเขานะเขาทวงผมตลอดแล้วผมก็ไม่เคยให้เขายังหน้าด้านทวงผมอยู่นั่นแหละยังไงเนี่ย ไปทวงเขาเขาไม่ให้ ก็ยังหน้าด้านไปทวงเขาอีก หน้าไม่อาย ผู้ผิดเอางี้แล้วกันจบกันไปเลยนะจะไม่ต้องทวงกันอีก คุณละกรรม มีผมยืม 2,000 ไหม อ้าว แล้วมาเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย อ่ะ ผมมี500นี่เดี๋ยวผมคืนให้2,000เนี่ย ตกลงคุณค้างผม1,500นะ แล้วผมไปติดเงินมึงเมื่อไหร่ครับ อ่ะ คุณค้างผม1,500ไง ติดได้ยังไงวะเนี่ยงงจะไปงงอะไร ตกลงนี่คณะกูเป็นคนหรือเป็นควายวะเนี่ยผมยืมเงินคุณมา 2,000 คุณให้ผมมา500เพราะฉะนั้นเนี่ย 2,000 ลบ500ก็คือ 1,500 คุณค้างผม 1,500 เข้าใจไหม โอ้ยไม่เอาอะอย่างนี้เถิดผมให้เงินคุณยืมล้านหนึ่งผมก็เป็นหนี้คุณหัวบานนะสิไม่เอาเอาคืนมาเอาคืนมา เอาคืนมาเลยเอาไปเอางี้ดีกว่า ผมมีคำถามให้คุณสองคนนะถ้าใครตอบได้เนี่ยผมให้ไปเลย 5,000 คำถามมีอยู่ว่ายายกับกาแฟเหมือนกันตรงไหน แก่มั้งไม่ใช่ยายกับกาแฟเหมือนกันตรงที่ทำให้ตาแข็งตึกปลา คำถามต่อไป ใครเป็นพ่อของพลอยเชอร์มาน เอ้า ใครพ่อพลอยเชอร์มานก็ไปถามแม่เขาสิวะไม่ใช่ พ่อพลอยเชอร์มานคือ หนุ่มกรรชัยเฮ้ยมั่วแล้วไม่มั่ว ฟังดีๆหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยตึกปลา เฮ้ยคำถามต่อไป ใครเอ่ย
แอบมาเล่นบ้าบออยู่หน้ากระจก ระวังจะโดนตัดเงินเดือนนะเว้ย
ครับผู้จัดการครับ
ไอ้กล้วย ไปทำงานได้แล้วอย่าอู้
Sir yes sir
ไอ้นี่บ้าขึ้นทุกวัน แอบพูดคนเดียวก็เป็น
เป็นยังไงฮะอ๋อ รู้เลย แค่นี้ต้องชิดขนาดนี้มาลายมันจะได้ตรงเป้าได้ยังไงฮะ
โอ้โห ทรงผมใหม่นี่หล่อไม่เบาเลย
แหมลุงตาแหลมอย่างกับเข็มมาแทงเจ็บเลยนะครับ
หล่ออย่างนี้นะไปสมัครเป็นพระเอกเลยดีกว่า อยู่เฝ้าส้วมเหม็นขี้เหม็นเยี่ยวอยู่นี่อยู่ทำไม
โอ้โหลุง ฉันไม่อยากเป็นพระเอก
เอ้า
ฉันอยากเป็นตลกซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยครับลุง
เอ็งพูดมาแค่นี้ข้านึกออกแล้วเอ็งมีมุกดีเหมือนกันนะ ไวยพจน์เพชรสุพรรณอะไร
ไวยเพชรพจน์
เฮ้ย
ไวยพจน์เพชรพันธ์
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ถูกแล้วครับลุง
โอ้ยอย่างนี้ได้ขึ้นเวทีนะหากระจาย
ว้า
เอาเล่นๆนะกำลังฮานะเล่นดีๆนะคนเอาออกทีวีนะโอ้วันนั้นละเงินทางนั้นเลย
ผมก็เห็น กระโปรงเปิด
เป็นยังไงครับ
จะมีตะเกียบคู่ใจอยู่หนึ่งคู่
เป็นยังไงครับตะเกียบคู่ใจ
ผมก็จะเก็บคู่ใจขี้ปิด
อยากเดินไปหน่อยนักร้องนั่งกระโปรงเปิด
ผมก็จะเก็บขี้ปิด
เดินไปหน่อยนักร้องนั่งกระโปรงเปิด
ผมก็จะเก็บขี้ปิด
สักวันเนี่ยฉันจะขึ้นไปยืนบนนั้นให้ได้ลุง
เองต้องได้ขึ้นไปยืนงั้นแน่นอนเลยเชื่อแน่ข้าเชื่อขนมกินได้เลยอย่างนั้น ลุงออกไปนอกแป๊บเดียวนะ
ครับลุง
เดี๋ยวกลับนะ
วันนี้จะถือบรรยากาศสบายๆใช่ครับตกลงว่าระหว่างผัดไทยกับ
สวัสดีครับพี่ โอ้พี่ครับตรงนี้ไม่ใช่ครับพี่ นี่ครับพี่นี่ครับ
โอ้ย โอ้ทำไมเหล้าที่นี่มันอ่อนจังเลยอ่ะ
โอ้พี่ครับ นวดหน่อยไหมพี่จะได้ ดีขึ้น
โอ้ดีน้องโอ้โอ้สุดยอดเลยน้อง
โอ้โหพี่ แหมพี่หน้าเลยพี่ แหมพี่นี่ กินเหล้าไม่เมานะครับคอพี่นี่แข็งเป๊กเลยอะ ครับผม
เหล้ามันอ่อน
อ๋อเหล้าอ่อนครับพี่ครับผม
พี่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พี่เดี๋ยวครับผมเรียบร้อยแล้วพี่นะ ดีขึ้นไหมครับพี่
ดีครับ
ครับผม
คุณเนี่ยนะ ตลกไม่ขำเลยว่ะน้อง ไม่รู้ มันมาเล่นตลกได้ยังไงอะ
ตีแท็กซี่มาพี่ ทำให้
ครับ
โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวผมจ่ายให้พี่มุกมาพี่เอาแบบฮาเลยฮาเลยครับ
เอา
นี่ พี่ทายครับ นี่กี่นิ้วครับพี่
2 นิ้ว
ถูกครับพี่นิ้วไหนขยับครับพี่
นี่กันเรา
นิ้วนี้ขยับพี่ เฮ้ยนี่คำถามเลยพี่ผมกำลังฮาเลย
พี่ครับ
นิ้วชี้หรือนิ้วกลางขยับครับพี่ หยกหยกเลยพี่หยกหยก
นิ้วนี้
นิ้วชี้ขยับ เป็นไงพี่หาไหม
โอ้ตายตายตาย
หาพี่
น้องสุดยอดน้องมันโคตรอัจฉริยะจริงแล้วโอ้โห
ครับพี่เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไม่ใส่กางเกงครับ
เปิดหูเปิดตาบ้างดิเด็กแนวก็ถอดกางเกง
อ๋อครับพี่
ถอด
ถอดครับพี่ เฮ้ย ตลกอัจฉริยะเว้ย สวัสดีครับ ผมกล้วยฮาจังวันนี้ จะมามอบเสียงฮาให้กับ ท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่ครับฮาอาเจ้
เฮ้ยไอ้กล้วย รีบทำงานจะได้รีบๆกลับบ้าน เฮ้ยกล้วย
ครับ
ข้าบอกกี่ครั้งแล้วว่า เวลางานก็คือเวลางานอย่ามัวแต่เล่นเข้าใจไหมเวลาลูกค้าเขาเข้ามาก็บริการเขาไปอย่าไปกวนเขา
ผู้จัดการครับผมไม่ได้กวนนะครับผมแค่เล่าเรื่องตลกให้เขาฟังอะครับ
อ๋อแล้วนี่อยากเป็นตลกใช่ไหมเราอ่ะ
ครับผมอยากเป็นตลกครับ
อ๋ออยากเป็นตลกซุปเปอร์สตาร์เหมือนพี่ถั่วแระเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าว่านะอย่างเองน่ะถ้าเล่นให้ขำสักเสี้ยวหนึ่งของพี่ถั่วแระเขานะยังทำไม่ได้เลย นั่นแน่มีโกรธเว้ย ไหนๆก็ไหนๆละ ลองโชว์สักมุกสิ
ได้ดีครับผู้จัดการ
เอาเลย
ไวยพจน์เพชรพืช ไวยพจน์เพชรพจน์ ไวยพจน์เพชรพันธ์ ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ถูกแล้ว
โอ้โหกล้วยเอ้ยน่าสุดยอดเลยแหม
ผมขึ้นได้เลยนะผู้จัดการ
ทำงานในห้องน้ำเหมือนเดิมมันดีแล้วนะ แล้วอย่าลืมอย่าเอาเวลางานมาเล่นอะไรที่มันไร้สาระอีกเข้าใจไหม
ครับ ไวยพจน์เพชรพืช ไวยพจน์เพชรพันธ์มันไม่ขับ เช้าฟาดฝัดฝักเย็นฟาดฝัดฝัก เช้าฟาดฝัดฝัดฟาด ทำไมไม่ขับวะ คอยดูนะ สักวันหนึ่งจะต้องมีรูปหน้าไอ้กล้วยตลกอัจฉริยะอยู่บนนั้นให้ได้
เฮ้ยไอ้ปื๊ดสู้ๆเว้ยวันหนึ่งอ่ะเอ็งคงตลก